สวัสดีค่ะ การสอนคณิตศาสตร์แบบ amatmodel ระดับชั้นป .สี่ เรื่องการวัดและตารางมหัศจรรย์ amatmodel นะคะ เป็นเทคนิคการสอนที่เน้นการสร้างพื้นฐานที่ให้ผู้เรียนเข้าใจอย่างลึกซึ้งทำเรื่องที่ยากให้กลายเป็นเรื่องที่ง่าย ใครๆก็เรียนได้สำหรับตัวคุณครูเองนะคะ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้วิธีนี้ จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับนำพาเด็กนั่งรถบรรทุก ทั้งเหนื่อย ทั้งหนัก ยากและใช้เวลานานกว่าจะถึงที่หมาย แต่พอเปลี่ยนมาใช้วิธีแบบ amatmodel มีความรู้สึกว่าการเรียนเรื่องตารางมหัศจรรย์หรือการวัดนี้ใช้เวลาทั้งหมด ห้า คาบ โดยคุณครูจะสอนหัวใจเพียงหนึ่งคาบ ที่เหลือเด็กๆทำแบบฝึกหัด เปรียบเสมือนกับนำพาเด็กนั่งรถไฟฟ้าเลยค่ะ แป๊บเดียวถึงที่หมายเด็กๆทุกคนเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การวัดและตารางมหัศจรรย์ เด็กๆคะ เรามาดูที่ไม้บรรทัดกันนะคะหนึ่งเซนติเมตรจะมีขีดเล็กๆ ขีดเล็กๆพวกนี้เขาจะเรียกว่ามิลลิเมตรนะคะ มีทั้งหมด สิบ ขีด ดังนั้นหนึ่งเซนติเมตรก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรหนึ่งเซนติเมตรมีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรนะคะ ต่อไป ถ้าเราเอาหนึ่งเซนติเมตรสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรเด็กๆเห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นหนึ่งเมตรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร สามารถเขียนในตารางได้แบบนี้นะคะหนึ่งเมตรมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรเราก็จะขีดไว้สองขีดแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้หน่วยที่ใหญ่ที่สุดก็คือกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะคะ และนี่ก็เป็นที่มาของตารางมหัศจรรย์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหน นี่ค่ะ เราได้ตารางมหัศจรรย์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาทำโจทย์กันเลยค่ะเด็กๆเชิญเลยเราเห็นหน้าตาของตารางมหัศจรรย์แล้ว เรามาทำความเข้าใจกับตารางมหัศจรรย์กันนะคะ มิลลิเมตรจะมีได้แค่หนึ่งที่นั่งนะคะ ดูจำนวนเลขศูนย์ ส่วนเซนติเมตรจะมีได้สองที่นั่ง เพราะว่ามีเลขศูนย์สองตัวนะคะ เมตรมีได้สามที่นั่งนะคะ เพราะว่ามีศูนย์สามตัว ส่วนกิโลเมตรจะมีกี่ที่นั่งก็ได้ ถ้าอย่างนั้นพอเรารู้จักตารางเสร็จแล้ว เราเริ่มมาทำโจทย์กันเลยค่ะ เๆเดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันดูนะคะเริ่มจากโจทย์ข้อที่หนึ่ง เป็นการเปลี่ยนหน่วยสี่เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรเราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มาคือเมตรนะคะเราก็ไปดูที่ช่องเมตรโจทย์ให้คำว่าสี่เมตรมาเราก็เติมที่ตรงหลักหน่วยสี่เมตรเติมเลขสี่ลงไปจากนั้นโจทย์ถามว่ากี่เซนติเมตรเราก็มาดูที่ช่องเซนติเมตรยังไม่มีที่นั่งเราก็เติมเลขศูนย์นะคะ โจทย์ถามหาเป็นเซนติเมตรดูจากช่องเซนติเมตรแล้วเด็กๆก็วงเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้อยู่ที่สี่ร้อยเซนติเมตร ตามทันนะคะไม่ยากนะคะเริ่มข้อที่สองโจทย์ข้อที่สอง สี่กิโลเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตรเด็กๆก็มาดูก่อนว่าโจทย์ให้เป็นกิโลเมตรมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ช่องกิโลเมตรให้เป็นกิโลเมตรมาคือสี่กิโลเมตร โจทย์ถามเป็นมิลลิเมตรใช่ไหมลูกมิลลิเมตรอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องไล่ ตั้งแต่เมตรโดยการเติม ศูนย์ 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 ศูนย์และก็ ศูนย์มาจนถึงช่องมิลลิเมตรโจทย์ถามเป็นมิลลิเมตรเด็กๆก็วงจากช่องมิลลิเมตรวงให้หมดเลยค่ะเก็บมาหมดเลย เพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะอยู่ที่ สี่ ศูนย์ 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 มิลลิเมตรหรือมีค่าเท่ากับสี่ล้านมิลลิเมตรดังนั้นสี่กิโลเมตรจะมีค่าเท่ากับสี่ล้านมิลลิเมตรยากไหมคะไม่ยากใช่ไหมคะอ่ามาดูข้อที่สามเลยคราวนี้โจทย์ถามกลับกันแล้วลูก ห้าแสนมิลลิเมตรเท่ากับกี่เมตรอันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องดูสิ่งที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้คำว่ามิลลิเมตรมาเราก็ดูที่ช่องมิลลิเมตรจากนั้นเติมศูนย์ไปเลยค่ะลูกมีศูนย์ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดห้าตัวเด็กๆก็เติมเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เป็นเลขห้า โจทย์ถามเป็นเมตร โจทย์ถามเป็นเมตรเด็กๆก็ต้องดูแค่ช่องเมตรเพราะฉะนั้นคำตอบของเด็กๆก็จะอยู่ที่ ห้า ร้อย เมตร ดังนั้น ห้าแสนมิลลิเมตรจะมีค่าเท่ากับห้าร้อยเมตรเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเลยข้อที่สี่ สี่กิโลเมตรสามร้อยเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร อันนี้นะคะเด็กๆต้องเริ่มจากหน่วยข้างหลังก่อนเลยโจทย์ให้มาเป็นเมตรนะคะ เราก็ดูที่ช่องเมตรให้มาสามร้อยก็เริ่มจากศูนย์ ศูนย์ สามอ่า ที่เหลือก็เป็น กิโลเมตรกิโลเมตรคือสี่กิโลเมตรเด็กๆก็เติมสามารถเติมได้เลยสี่กิโลเมตรได้แล้วนะคะสี่กิโลเมตรสามร้อยเมตรนะคะแต่โจทย์ถามหาเป็นเซนติเมตรเราก็มาดูอ้าวช่องเซนติเมตรยังไม่มีตัวเลขเราก็ต้องเติม ศูนย์ ศูนย์ถามหาเป็นเซนติเมตรเราก็เก็บตั้งแต่ช่องเซนติเมตรเก็บให้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้ทั้งหมด สี่ สาม ศูนย์ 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 เซนติเมตร สี่แสนสามหมื่นเซนติเมตรนะคะสี่กิโลเมตรสามร้อยเมตรมีค่าเท่ากับสี่แสนสามหมื่นเซนติเมตรอ่ะมาดูข้อที่ห้าต่อนะคะข้อที่ห้าโจทย์บอกว่า ห้าพันสามร้อย เมตร จะได้กี่กิโลเมตรและได้กี่เมตรเราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะโจทย์ให้คำว่าเมตรมาเด็กๆก็ต้องหาช่องเมตรอ่าหาช่องเมตรเสร็จแล้วปุ๊บเติมตั้งแต่หลักหน่วยลงไปเลยค่ะลูก เติมไปนะคะ ห้าพันสามร้อย เราก็เติม ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า อ่าพอได้เสร็จแล้วปุ๊บเราดูสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่ากี่กิโลเมตรกับกี่เมตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องตอบก็ต้องตอบแยกนะคะถามเป็นกิโลเมตรตอบเลยว่ากี่กิโลเมตรคะห้ากิโลเมตรนะคะเราตอบได้เลยว่า ห้ากิโลเมตร กับอีกกี่เมตรคะ สามร้อยเมตร สามร้อยเมตรเห็นไหมคะว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยเด็กๆไม่ต้องไปทำการบวกลบคูณหารอะไรเลยก็สามารถเปลี่ยนหน่วยได้มาดูข้อที่หกต่อนะคะ สามเมตรห้าเซนติเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรอ่าเราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน ห้าเซนติเมตรดูช่องที่ช่องเซนติเมตรนะคะให้ห้าเซนติเมตรแต่มันมีสองช่องเลขห้าเราก็ต้องใส่หลักหน่วยใส่ไปปุ๊บตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขศูนย์นะคะต่อไป โจทย์ให้คำว่าเมตรมาเมตรมีทั้งหมด สามเมตรนะคะเราก็ใส่ไปปุ๊บได้และสามเมตรกับห้าเซนติเมตร โจทย์ถามหาเป็นเซนติเมตรเด็กๆก็มาดูที่ช่องเซนติเมตรเห็นไหมลูกช่องเซนติเมตรนะคะเด็กๆก็วงไปเลย วงแค่นี้ไม่ได้นะคะเพราะยังมีเลขข้างหน้าอยู่เด็กๆต้องเก็บให้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะตอบ สามร้อยห้า เซนติเมตร อ่ามาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด สามหมื่นหกพัน เมตร เป็นกี่กิโลเมตรเราดูสิ่งที่โจทย์ให้มาเหมือนที่คุณครูบอกทุกครั้งนะคะ โจทย์ให้คำว่าเมตรมาเด็กๆก็ดูที่ช่องเมตรเติมเลยค่ะเติมตั้งแต่หลักหน่วยนะคะ ศูนย์ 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 หกและก็ สามโจทย์ถามหาเป็นกิโลเมตรเด็กๆก็ดูแค่ช่องกิโลเมตรนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สามสิบหก กิโลเมตร อ่า ตอนนี้ถึงข้อแปดแล้วนะคะข้อที่แปด หนึ่งพันห้าสิบ เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตรและเท่ากับกี่เมตรดูจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเราก็เติมก่อนโจทย์ให้เป็นเมตรมานะคะเราก็เติมจากช่องเมตร เติมเลขหลักหน่วยก่อนคือเลขศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าพอเราเติมครบแล้วเราก็ไปดูว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามหากิโลเมตรและถามหาเมตรเพราะฉะนั้นดูช่องกิโลเมตรก่อนเลยนะคะ ช่องกิโลเมตรเด็กๆจะได้เท่ากับ หนึ่งกิโลเมตรตอบเลยค่ะหนึ่งกิโลเมตร กี่เมตรก็ดูที่ช่องเมตรนะคะ หนึ่งกิโลเมตรกับ ห้าสิบเมตร เดินทางมาถึงข้อแปดแล้วเป็นการเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กง่ายมากเลยคราวนี้คุณครูจะลอง ให้เด็กๆทำโจทย์ที่เป็นการบวกดูกันบ้างนะคะสองกิโลเมตรบวก สี่พันห้าร้อย เมตร แต่โจทย์ถามว่าได้ทั้งหมดกี่เซนติเมตรเราก็เริ่มเลยจากตัวตั้งสองกิโลเมตรนะคะโจทย์ให้สองกิโลเมตรมาเด็กๆก็ใส่เลขสองตรงช่องกิโลเมตรเลยนะคะเติมไปก่อนเลยสองกิโลเมตร บวกกับ สี่พันห้าร้อย เมตรเราก็มาดูที่ช่องเมตรเติมลงไปจากหลักหน่วยศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่อ่าทีนี้เราจะบวกกันนะคะบวกเหมือนบวกเลขปกติเลยค่ะลูกอ่าแต่โจทย์ถามหาเป็นเซนติเมตรเพราะฉะนั้นดูตัวตั้งก่อนสองกิโลเมตรสองกิโลเมตรนะคะเติมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไปจนถึงเซนติเมตรเพราะว่าคำถามถามเป็นเซน ตัวบวกเหมือนกันนะคะเติมศูนย์เข้าไปจากนั้นใส่เครื่องหมายบวกบวกเหมือนเลขปกติเลยนะคะ อ่าเราก็ลองบวกกันดูนะคะได้เท่ากับศูนย์ ศูนย์ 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 ห้า หก คำตอบของเราได้แล้วนะคะสองกิโลเมตรบวก สี่พันห้าร้อย เมตรจะได้คำตอบคือ หก ห้า ศูนย์ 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 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หกแสนห้าหมื่น เซนติเมตรคุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจและเป็นวิธีที่จะทำให้เด็กๆทั้งประเทศรักวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นนะคะสำหรับคุณครูก็มีเทคนิคดีๆวันนี้มาฝากเด็กๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ